สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวยายแมวชวนมาทำฟักทองสังขยา หรือสังขยาฟักทองนั่นแหละค่ะ ก็จะมาทำในเวอร์ชั่นที่แบบว่ารักสุขภาพนะคะเพื่อนๆก็คือไม่แป้งไม่น้ำตาลไม่กะทิค่ะ มาดูกันค่ะว่ายายแมวทำอย่างไรนะคะ นี่ค่ะ ไข่ไก่สามฟองค่ะ แล้วก็ใส่นมนะคะ หกสิบมิลลิลิตร
ใส่โยเกิร์ต
ตามด้วยโยเกิร์ตเล็กน้อยค่ะ ประมาณ สี่สิบมิลลิลิตรค่ะ เราตามด้วยผงใบเตยค่ะ
ใส่ใบเตย
ความหวานวันนี้ยายแมวใช้อินทผลัมค่ะ เพื่อนๆชอบหวานมากก็ใส่มาก ชอบหวานน้อยก็ใส่น้อยนะคะ แล้วเราก็ปั่นทุกอย่างรวมกันค่ะเพื่อนๆ นี่ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ แป๊บเดียวก็ได้แล้วค่ะ
เกลือชมพูนิดหน่อย
เติมเกลือด้วยเล็กน้อยค่ะ ปั่นให้เข้ากันอีกรอบนะคะ นี่ก็จะได้ตามนี้ค่ะ ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ แล้วก็เอาฟักทองของเรามาใส่ไข่ที่เราได้ตีให้เข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ ลงไป การนึ่งยายแมวนึ่งใช้ไฟกลางนะคะ จะสังเกตได้ว่าไข่ของยายแมวน้อยไปหน่อยนะคะ ก็เลยไม่พอดีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เราก็นำไปนึ่งกันนะคะ ในน้ำเดือดๆแบบนี้เลยค่ะ พอนึ่งสุกแล้วนะคะ กำลังจะยกลงเตรียมมาตัดดูว่าเป็นยังไงมีคนมาแจมด้วยค่ะ
จะกินไหม ว้าวว้าว
นี่มาดูหน้าตาฟักทองของเรากันนะคะ ว่าเป็นหน้าตาแบบไหนนะคะเพื่อนๆ
โอ้ย
โอ้โหนี่ค่ะ
แตมตะแลม
ลูกหนักอยู่เหมือนกันนะคะ
เรากันนะคะ
ยายแมวจะบอกว่า
นี่ค่ะ
ยายแมวนึ่งแล้วก็ยายแมวรีบไปทำงานนะคะ ทีนี้พอผ่าออกมารอบแรกน่ะ
นี่ไม่รู้สุกหรือยัง
เขายังเหลวๆอยู่นะคะ ยายแมวก็เลยประกบเข้าไปแล้วก็ไปนึ่งใหม่นะคะ
ไม่รู้ นี่ค่ะ ไม่น่าจะ
พอผ่าออกมารอบที่สอง
ไม่น่าจะได้ผลดีหรอกเพื่อนๆ
เขาก็เลยไม่ค่อยสวยนะคะเพราะว่าเหมือนว่าของเหลวเขาเขาไหลออกมาแล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเพื่อนๆ รสชาติปรากฏว่ารสชาติใช้ได้เลยนะคะ ความหวานที่ได้จากอินทผลัมก็ช่วยให้หายคิดถึงขนมหวานได้อยู่นะคะ แล้วก็โยเกิร์ตนมก็ใช้แทนกะทิได้อย่างดีเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็ใบเตยหอมๆค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้สำหรับคนที่อยากจะลดแป้งลดน้ำตาล ลองเอาไปทำทานกันดูนะคะ ยายแมวคิดว่าเป็นทางเลือกอีกทางหนึ่งค่ะ ของคอขนมหวานนะคะ สวัสดีค่ะ